วันนี้คุณทองดีอารมณ์ดีครับ อยู่ในสภาพที่อารมณ์ดี นะครับ เพียงแต่เราไม่เข้าไปคุกคามเขาเราไม่ไปรบกวนเขาต่างคนต่าง มาสัมผัสกันเขาก็อยู่ของเขา ฝั่งนู้นที่เห็นคือลุงโชคนะครับ ผู้ที่มีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดกับทองดีรู้กับทองดีบ้างที่สุดก็คืออยู่มาตั้งแต่เล็ก ที่เห็นฝั่งนู้นนะครับ ที่เห็นถ่ายอยู่นั่นคือลุงโชคครับ ลุงโชคผู้มีวิถี คุกคีกับคุณทองดีจนคุยกันจะรู้เรื่องแล้ว อันนี้มีคณะมาใหม่ นี่มาจากไหนครับเนี่ย
โอ้ มาจากข้างล่างครับ
ข้างล่างมาจากไหนครับบ้าน
จะขึ้นข้างบนจากกระบินครับ
จากกบินมานี่ไม่ได้ตั้งใจมาแต่โชคดีได้มา
โชคดีได้เห็นทองดีวันนี้
ครับแล้วทักทายยัง
สดๆไม่กล้าเข้าไปใกล้ครับ
แล้วผูกเพื่อนกันหรือยังผูกเสียวยัง
<laughs> กลัว
ไม่ไปจับไปลูบเขาจับเขาให้ดูเลยดิ ไปจับเขาคุณทองดีถ่ายรูปหน่อยไปตะโอด นี่
ดูลุงโชค
สมาชิกทองดีนะครับ
ลุงโชคยังไม่ใกล้ครับ
เอาฝั่งโน้นเป็นฝั่งที่ เข้าได้นะครับ เพราะทองดีจะพิการทางตาทางด้านขวา เพราะนั้นลุงโชคจะอยู่กับทองดีจนรู้ว่าฝั่งไหนเข้าใกล้ได้ ฝั่งไหนเข้าใกล้ไม่ได้นะครับ อย่างผมเนี่ยเข้าด้านหลังก็ต้องคอยระวัง แต่ว่าถ้าเราไม่คุกคามเขาเขาก็ไม่คุกคามเรา เพราะว่า เขาอยู่กับชุมชนมานานครับ พฤติกรรมของเขาจะเปลี่ยนไปจากกระทิงป่า แล้วโดยที่เขามากันทุกปีเนี่ยเขาจะรู้เลยว่า เดือนนี้วันนี้ หญ้าที่นี่
ทองดีให้กิน
กำลังเขียวกำลังเติบโตพอดีพอเหมาะ ความชื้นหญ้าพอดี
ตรงนี้เป็นร่องคลองไงลุงมันจะมีความชื้นแล้วก็หญ้ามันเขียว
พอดีไม่ได้ติดไมค์ลุงโชคบอกว่าตรงนี้เป็นร่องคลองเป็นร่องน้ำและหญ้าเขียวหญ้านี้เป็นหญ้าที่กระทิงชอบนะครับมันเรียกหญ้าอะไรลุงโชค
เขาเรียก หญ้า น่าจะเป็นเนเปียไม่ใช่เนเปีย
นี่ก็เป็น
หญ้ากินีครับหญ้ากินี
เขาเรียกอะไรเป็นแฟนคลับหรือ FC
ให้กินอด
คุณทองดีมากเลยครับนี่แต่ว่า ยังปอดอยู่ยังไม่ใช่ปอดน้อยแล้วเนี่ยปอดแบบ
ปอดใหญ่
หำหายเลยเนี่ย
หำหดเลยครับ
หำหดเลยครับ
ดูที่บั้นท้ายทองดี
เหรอ ทองดีนี่เป็น กระทิงเพศผู้ใช่ไหมลุงโชค
เพศผู้ครับ
ใช่ครับ
เพศผู้ ไปแล้วครับอันนี้เขาไปเลยคือเขาเล็มหากินไปเรื่อยนะครับ
ไม่
จน
มาเขาจะกินทุ่งหญ้านี้
เขาจะอยู่หากินไปจนเย็นเลยใช่ไหมลุง
ได้ครับ
ไม่ใช่ไม่คิดมาก
ปันเซียว
ของเที่ยวเนี่ย ขี่กระทิ่งได้มาคนนะ
ลุงโชคเนี่ยจะสัมผัสใกล้ชิดกับคุณทองดีมากเลยนะครับ เพราะเขาอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่กระทิงยังเล็กๆนี่ผมเข้ามาใกล้เลยนะครับเดี๋ยวประมาณสักเกือบ3 เมตรเองนะครับเนี่ย ลุงโชคพาเบียดไปติดตัวเลยผมเข้ามาใกล้ประมาณสัก3 เมตรครับตอนนี้ระยะ ไม่ใช่ประมาทนะครับ เพียงแต่ว่า ด้วยกับลุงโชคก็เลยมั่นใจว่า ไม่อันตราย นี่ใกล้มากครับสัมผัสใกล้ชิดมาก ลุงโชคคอยจับผ้าอยู่ด้านหน้า ตรงนี้เป็นลาน อันนี้เขาจะรู้เลยนะครับ ว่า อันนี้เขารู้เลยทุกปีมาตรงนี้มีหญ้า มีน้ำมีกล้วย พร้อม
มันติดเพชรทองดี เครื่องแบบทองดี น่าจะผมหำหด
พาลุงเข้ามาฝั่งนี้
นี่ ครับเหมือนกันแหละเข้าไปใกล้ดิ
เป็นโอกาสยากมากนะครับ ที่จะสัมผัสกับ
ลุงมาทางหน้านี่
กระทิง อย่างใกล้ชิด เพราะส่วนใหญ่จะต้องไปดูบนที่สูง เพื่อได้ดูเขาอย่างใกล้ชิด ที่ผมมาใกล้ได้อย่างนี้เพราะมีลุงโชคนะครับ
บริเวณนี้เป็น ทุ่งหญ้าของเขา
ลุงโชคเป็นคนนำพามา
ผมก็เข้าข้างตาบอดเลยครับ
ไม่มีโอกาสล่ามนะครับ ไม่ได้ล่ามไม่ได้ กักขัง แล้วก็ไม่มีจิตที่จะหน่วงเหนี่ยวเขานะครับ ปล่อยอิสระเขาเอง ด้านนี้คือด้านที่
ตา
ตาข้างขวาของกระทิง
เห็นไหมตา
จะ มองไม่เห็นนะครับ เราสามารถเข้ามาได้ระยะ ใกล้เลย
เห็นไหมตามันจะขาวๆ เห็นไหม
ฮะ
เห็นไหมตาขาว
นี่ขาวๆนะ มันจะทิ่ม
ตาขาว คือตาจะขุ่นๆ
เนี่ยเขาจะกินหญ้าไปเนี่ยแล้วก็ขึ้นเข้าป่าแล้ว ลงกินน้ำอีกทีก็นอนแล้ว
พอกินอิ่มสบายอิ่มท้องแล้วก็หาที่นอน เมื่อคืนก็นอนอยู่ในสวนลูกโชคเนี่ยเนาะ
ครับ
ร่างกายสมบูรณ์สมบูรณ์มาก
ดีนะ บินได้เยอะนะ เนี่ย
บางทีมองหน้า
อันนี้อยู่ในระยะที่ใกล้ใกล้ชนิดที่แบบ ใกล้แบบหำหดเลยนะครับเนี่ยไม่ใช่ใกล้ธรรมดา ลุงโชคจะทำให้เราได้เห็นนาทีเด็ดๆนะเนี่ย
เห็นให้เต็มเฟรมเลยไง
นี่ครับ อันนี้คือภูผา คู่เสี่ยวคู่เพื่อนของทองดี ภูผานี่เขาจะสนิทสนมกับทองดีมาก ไม่ใช่เด็กๆก็จะมาดูได้ใกล้อย่างนี้นะครับ เพราะภูผาที่เขาอยู่ใกล้กับทองดีได้ เพราะว่า ลุงโชคเขาสอนเขาฝึกมาตั้งแต่เล็ก ไม่ใช่มีลูกมาแล้วก็พามาอย่างนี้ทุกคนนะครับ อันตรายนะครับ เราไม่รู้ว่า นิสัยของเขาเป็นอย่างไร แต่ที่ลุงโชคพา เราพาภูผาเด็กๆมาดูใกล้ๆก็เพราะว่า ได้ฝึกมาแล้วครับ ได้ฝึกวิธีการได้ฝึก การอยู่ร่วมกับทองดี ทุกครั้งที่ทองดีลงมาที่สวนลุงโชคลุงโชคจะตามผมจากนาดี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ผมก็ปีนเขาขึ้นมาแล้วก็ไม่เคยได้สัมผัสอย่างนี้ แต่ทุกครั้งที่ทองดีมาอยู่ที่สวนนี่ลุงโชคจะโทรตามผมทุกทีครับ แต่มาก็ไม่เคยได้สัมผัสอย่างนี้
นี่3 วันแล้วนะลุง
นี่มาวันนี้วันที่3เลยของปีนี้
3 วันติด
นะ ลุงโชคตอนนี้อยู่ใกล้ประมาณ2 เมตรเนาะ
2 เมตร
น้าตาโอดเนาะ
ได้
2 เมตร
2 เมตร
อันนี้ก็ถือว่าใกล้ที่สุดนะครับสำหรับ ถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านก็คือสำหรับสัตว์ป่านะครับ แต่อย่าพ่วงเขาว่าดุร้ายนะครับ ปกติสัตว์ป่าเขาก็เป็นนิสัยเอาตัวป้องกันตัวเองของเขาอย่างนั้น ไม่ใช่ไปตราหน้าเขาว่าเป็นสัตว์ป่าดุร้าย อันนั้นคือมนุษย์ไปเรียกเขานะครับไอ้คนเนี่ย คนจังไรเนี่ย ไปเรียกเขาว่าสัตว์ป่าดุร้ายอย่างนู้นอย่างนี้ ที่จริงเห็นไหมครับเขาไม่ได้ดุร้ายเลยครับ เราไปเรียกเขาเอง นะดูทองดีเขาไปอยู่ใกล้ พอ ภูผา ที่เขาไปอยู่ใกล้พอๆกับตาเขาเลยล่ะ นี่ตาโชคเขาเก็บรายละเอียดยิบเลยนะครับวันนี้
นานๆได้เจอกล้องดี
เพื่อนๆสมาชิก สามารถเอาคลิปนี้ไปเผยแพร่ต่อได้นะครับ ไม่หวงไม่หวง ถ่ายทำไว้เพื่อเอื้อเฟื้อ แล้วก็ดูแล้วโปรดให้มีความเมตตาธรรมต่อสัตว์ร่วมโลกนะครับ อย่าไปตาหน้าก็ว่าเป็นสัตว์ป่าดุร้าย เพื่อ ข่มเหงเพื่อรังแกเขา เขาก็คือสิ่งมีชีวิต ที่มีความรักในชีวิตของตัวเองเหมือนคนน่ะ เพียงแต่คนอาศัยความได้เปรียบของตัวเอง ไปรังแกเขาไปเบียดเบียนเขาแล้วไปตาหน้าเขา ความเมตตาธรรมครับให้เราอยู่ร่วมกันด้วยดี ลุงโชคก็อยู่กับทองดีด้วยความเมตตาธรรมเท่านั้นใช่ไหมครับลุงโชค
ครับ ก็อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกัน มีหลักเมตตาธรรมเป็นที่ตั้ง
แต่ผมไม่จับตัวเขาไม่ลูบเขานะ
เข้าไปใกล้ได้แต่ไม่จับไม่ลูบ
ผมจะเข้าใกล้ก็ต่อเมื่อเนี่ยไอ้ตาข้างนี้ แล้วก็ดูทิศทางลมเมื่อก่อน ก็ดูทิศทางลม ลมพัดแต่ตอนหลังนี้เขาเริ่มรู้กลิ่นไง เนี่ยผมแปลกใจตอนเที่ยงอะนะเขาเดินดิ่งมาตรงนี้เลยนะเนี่ยเหมือนกับมี GPS ว่าตรงนี้มีหญ้าเขียว
หรือว่าโดยสัมผัสของเขานะอาจจะจาก
ใช่ใช่
ทิศทางลมจากกลิ่นดอกหญ้ากลิ่นใบหญ้าพวกนี้นะ
คือเขากินจนรู้ว่าตรงไหนมีวันนี้เขาวางแผนในหัวเขาแล้วว่าต้องไปตรงนี้กินตรงนี้นอนตรงนี้น้ำอยู่นี่อะไรประมาณเนี้ย
สมบูรณ์มากใช่ไหมปีนี้สภาพร่างกาย
มีแผลนิดหน่อยแต่ว่า
ไม่มีแผล
เนี่ยฝั่งนี้แล้วก็ตรงข้างหน้า
แล้วแผลเก่าเมื่อปีที่แล้วนี่หายดีแล้วใช่ไหม
หายแล้วแต่เกิดแผลใหม่อีกแล้วนะเห็นไหม
นี่ขนาดไม่ได้อยู่ในฝูงนะครับยังมีแผลก็อาจจะไปเจอ
ผม สงสัยลวดหนาม
อ๋อลวดหนามพอเข้าไปในสวนก็
ใช่ไหม ลวดหนามบาด อืม
ใกล้มากครับวันนี้ผมมีโอกาสได้สัมผัสกับทองดีได้ใกล้มากใกล้มากที่74 ปีที่เกิดมาก็เพิ่งได้อยู่ใกล้กับที่เขาเรียกกระทิงวันนี้แหละครับ
อ่ะ เอาลุงผมจะถ่ายรูปให้อ่ะถ่ายรูปคู่กระทิงหน่อย ไหนไหน ไหนไหนกระทิง ดูนี่เป็นไงวะอยู่ เกี่ยว ลวดเกี่ยว อยู่นี่
สัมผัสอย่างใกล้ชิดเอามาฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับ แต่ถ้าจะมาก็ติดต่อลุงโชคก่อนนะครับให้ลุงโชคเป็นคนนำพามาครับอย่าเดินเข้ามาดูเอง
ขาเนี่ยเห็นไหม มีลวดหนามขา
เพราะอาจจะ
ยาว
ทองดีอาจจะไม่คุ้นเคยกับกลิ่นนะครับ ทองดีจะสัมผัสแล้วก็ตอบรับด้วยกลิ่นนะครับกลิ่นของเราเนี่ย
เนี่ยลวดหนามจะไปทำไมลวดหนาม
เนี่ยทางเดิน
ลวดหนาม
ก็ขาลายหมด
เจอแล้วหนามแล้วก็กลับ โอ้โห
ลวดหนามมาทางนี้ถอยหลังเฮ้ย
เจอรถหนามครับ กลับต้องกลับ
ไม่กลับมันจะไปหน้า